ทำไข่ดาวเนยให้คุณแม่ใหม่นะคะ อยากได้กี่ฟองคะ วันนี้อยากได้กี่ฟอง
คนละสองฟองพอ
3 ฟองนะกำลังดี อยู่กับใจนะคะ3 ฟอง พร้อมกับมะเขือเทศนะคะ วันนี้จะไม่เป็นไข่สับสน
เราก็ได้เมนูนะคะ สเต็กแบบง่ายๆ ย่างบนกระทะกลมเกาหลีใบโปรดของเรานะคะ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วก็ทำสลัดกรุบกริบนะคะ เนื้อเวลาแล่ออกมาหั่นแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่าเนื้อจะไม่หนาเกินไป นะคะ ใช้การย่างบนกระทะเกาหลีเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ ประมาณ 2 นาทีแล้วก็พลิกออกมาแบบนี้